สวัสดีเจ้าทุกคนวันนี้มาเรียกกระถินจะมาเก็บเชอรี่ที่แล้วก็เราจะไปฝากที่เอ่อสกอตแลนด์ฮือปู่
สวัสดีเจ้า อู้กบอะอย่างสักอย่าง
อาถินอุ
สวัสดีเจ้าทุกคนวันนี้เราอยู่สวนเชอรี่เราจะเก็บเชอรี่ให้ปู่ที่สกอตแลนด์เพราะวันนี้เราจะไปสกอตแลนด์
ปูชอบก็
ปู่ชอบ
ชอบ
ปูสั่งกี่กิโล
หนึ่งกิโล
บ่ได้สร้างเราจะสะพาย
เออสะพายดีกว่าเพราะว่าเราเก็บให้ปู่
เออ
โอเค
ไปไปเก็บกัน
เอาเอาคนละตะกร้าเนาะ
ใช่ไผ่จะได้ตะกร้างาม
ได้
เอาพอพอไผ่จะได้เยอะกว่า
ที่สุด แต่เห็นกะ
ต้องเก็บงามๆลูกใหญ่ๆแดงๆนะ
ง่าย
เจ้า
โอเค go
โดมาลู
Circle โรซี่มากเจ็บขานะทุกคน
เต้นนักเกินโอ้ยแม่เขาถึงเก็บเร็วเลยลิ
It's you แต่ you เก็บงามเนี่ย
นี่ถิ่นมันต้องเรียกไปค่อยเอาแกนใหญ่ๆนะ
เออฮนี่
อ๋อแกนใหญ่ๆๆถ้าเกิดว่ามันแดงล่ำไปเดี๋ยวไปวันสองวันมันจะเน่า
มัน
มัน
ลูก
จะน่าเขาต้องเอาเหม็นชิวๆหน่อยหนึ่ง
จะเน่าเพราะว่าเขาต้อง
กระถิน
แล้วก็หีบกินทำนะ
ถิน
แฟนเหม็นลิหินแต่ว่าอันนี้เป็นลิเพราะมันอ้วนเลยเชนอันนี้เป็นทิน
อันนี้เป็นทีนเพราะว่ามันอ้วนกว่า
อ่าตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าถิ่นจะอ้วนเลยลี่นะ
ถูกต้องค่ะ
ให้
แม่ถ้าแม่บอกว่าอย่างตีนะอู้นะฮักนะฮักแม่บ่ต้องอู้นะ
โอ้ความจริง
จ้ะแต่บางครั้งความจริงมันบ่ต้องสามารถจะต้องอู้ออกมานะแม่
แม่นี่แต่แต่
อาจารย์
เอ่อแฝดสามแต่คนหนึ่งลักไปแล้ว
อ๋อโอเค
คนนี้ค่าฟันเลิก
ไปหีบเก็บแห่เก็บได้เต็มตะกร้าแล้วเขาก็อย่าไปจ่ายตังค์แล้วเนาะ
ตามตะกร้านี่
แล้วตัวจะเก็บสตรอเบอรี่ก็ลูก
พ่อเขาแค่ บ่
บ่บ่ต้องเก็บบ่มีแล้วค่ะบ่ต้องเก็บกันค่าฟันอยู่มาไล่เก็บ
โอ้ยต้นนี้ค่ะ
อันนี้สิงามบ่งามนี่หุ่น
แม่ถ้าเอานี่จิ้มน้ำจิ้มได้ก่อน
ได้อยู่ลูกแต่มันแม่ว่ามันอร่อยอยู่แล้วบ่จำเป็นต้องจิ้มลูก
ใช่
เออ
บ่ต้องเสริมโซเดียมเข้าไปค่าฟันจ้อยเก็บแล้ว
มีคนเก็บแล้วไม่เก็บบนปุ้นใหญ่
นี่บ่
And that one over there is big.
Which one?
Over there ปุ้น
มีแต่ใจอะ
รีบรีบบ่ขึ้นลูกบ่ขึ้นถ้ามันสูงก็บ่ต้องเอาลูก
แล้วมันหาต้องเหรอตัวเก้าหนา
สูงแล้วไปเอาบ่ได้เด้แต่อันพ่อเจอีนะหมอดีนะ
กระโดดกระโดด
แต่อันนั้นแม่ว่ามันส้มไป
อืมหวาน
แต่บางต้นก็หวานน่ะลิ
มันแล้วแต่ต้นเนาะแม่เพราะว่าบางต้นมันหวาน
เออบางต้น ถ้าจิ้มพวกกันถ้าต้นใดหวานเด็ดเอาต้นนั้นเยอะๆเลยลูกถิ่นเรียกเอาแกนใหญ่น่ะลูกบ่เด็ดไปค่อยอะนะ
บ่เทียมพอ
All that you want, baby, he's gonna get your eyes.
หวานก็
อืม
อืม
หวานมีอย่างแผ่น
ฮานี่อันนี้มดนี่ต้นดำมดว่ะค่ะเฟรน
ต้นนี้บ่งามแก่นน้อยขยับไปตัวเก็บมันลงพุ่นไป
แต่มันน้อยอืม ปุ่นเนาะ
อืม
ตังละ
แต่เฮา
แต่
เท่านี้
เก็บถึงเต็มตะกร้าคุณถึงคิดว่าจะอีปอแล้วนะแม่
แม่ เก็บ เออแม่เขานี่
ถ้าถ้ารวมกันเยอะเกิน let's see put it together.
พอ แล้วเออ
ป้าโท
โอเคปอละอี
ปอละ
ปอแล้วเนาะแม่
อันนี้ก็ประมาณสิบกิโลละ
เฮามีสิบสองปอนด์นะ
อืม
สิบสอง
หมายถึงมันเป็น receipt ที่เขาเอาให้
อ๋อใช่ใช่
เขาแลกออกได้
เขาตอนเขาเข้ามาเขาต้องจ่ายกี่ปอนด์
เขาต้องจ่ายสี่ปอนด์บวกหนึ่งปอนด์ booking fee แปลว่าห้าปอนด์สิบห้าปอนด์แต่ว่าสี่ปอนด์คือเขาแลกได้คือว่าสิบสองปอนด์เขาแลกเป็นเชอรี่ได้
แลกแล้วเราเอาไปซื้อเชอรี่มันก็
ใช่ไป
ก็เหมือนเปิ้นบังคับมึงเฮาซื้อ
ซื้อใช่
เปิ้นบ่ฮื้อมากินมาได้เปิ้นบังคับมึงเฮาซื้อคนละสี่ปอนด์
แต่แต่กินมาได้แต่ว่าถ้าชิมนิดๆหน่อยๆได้เนาะแต่กินมั่วบ่ได้
ใช่ใช่
ไปอันก็เฮาเก็บเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปจ่ายตังค์ไป
เอาไปกัน
เดี๋ยว
ทุกคนวันนี้เก็บได้เต่าอี้นะ
ทุกคน เราจะไปจ่ายตังค์แล้วนะคะเพราะว่ากี่บาทได้พวกนี้แกนใหญ่มากไปฝากปู่ก่อนเด้อ
บ๊ายบาย เยอะมาก
แต่ว่าปู่ปู่อั่นปู่จะดีใจก่อ
ดีใจมาก
ดีใจมาก
ปู่ชอบผลไม้เนาะ
ได้
ปูชอบมากผลไม้แล้วก็ปูชอบของที่มีประโยชน์เชอรี่ประโยชน์เยอะมันมีแคลเซียมเยอะเนาะ
ชอบ แม่น
โอ้แต่กะ
แต่กะ
อ๋อแม่เออ <laughs> แม่ฮู้ว่าไฟเบอร์เยอะแต่แม่บ่ฮู้ว่ามีแคลเซียมตัว
ไฟเบอร์แห่ง
ทินยะไม่ได้ <laughs> ทินพูด ทินยะอู้ไม่ได้
ตัว ตัวเอาไปว่าไปคุยโอเค
ถ้าเป็นยูเนี่ยอู้บ่ได้เนี่ยคือเหมือนดูฉลาดอะแต่แต่
โอเค
เออแต่
มัน
เล่เล่ไม่เล่ก็ว่าแม่น
อืม
เออไฟเบอร์มีแม่น
มีไฟเบอร์มีประโยชน์หลายอย่างอยู่แต่แคลเซียมนี่แม่
แคลเซียมบ่ฮู้มีกระดูกช่วยกระดูกก่อนนี่
แม่แม่งง แม่กำลังได้ยินนี่แหละว่ามีแคลเซียมตัวนึกว่าป่าจิ้นใจบ่นม
โอเค Catherine อยู่อุ้มหัวบ่
<laughs> โอ เคบ๊ายบาย
Oh my god บ๊ายบาย
ทุกอย่างในนี่นะ
ทุกคนอันนี้แค่สิบสามปอนด์นี่
สิบสามปอนด์แม่ทุกอย่าง
กี่กิโล
เออทิ
เอ่อ
เก็บ
นหันเป็น
เรียกว่าสอง
เก็บสองโล
สอง
กิโลเออ
เนาะ เก็บ
ที่มีแคลเซียมเยอะๆได้
เอ
<laughs> กี่กิโลนะเก็บสองบ่
อ
ประมาณสอง
สองกิโลคนนี้
สองอะ
สิบสามปอนด์แหละ
อืม
สิบสามปอนด์แปดบาท
ป้าดได้นักเนาะ
หนึ่งกิโลเก้าขีด
ถูกก็ตัวว่านะกิโลเจ็ดปอนด์ถูกเนาะ
ถูกมาก ในในห้างได้ประมาณหมดนี่แหละประมาณยี่สิบปอนด์อ๋อถ้า
ยี่สิบ
เออเนาะ
อุแต่แต่เออ
ปอนด์ใช่ใช่
เออแม่
อันนี้แค่สิบสามปอนด์ดีมากไป